สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ป้าแอมพามายกยอที่แม่น้ำโขงพี่น้องเอ๋ย มาเบิงเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้มานานแล้วมาเบิงนำกันว่าสิหมานบ่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อจ้า
เดี๋ยวสิยกขึ้นได้
มึงถือปลานิ่นมาเนาะ
เป็นเพียงสูงโอ้โห
นี่เราสู้นี่
ต้องเป็นพี่ช้างอันนี้นั่นพี่น้อง
เอาลงไปกลัวแล้วได้
แม่นพี่ช้างแม่นพี่ช้างเอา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 
ตายเลยนะ
อือหือผู้หน้าทั้งเทิงกับยำยางอยู่พี่น้องเอ้ยสลิดลงมา สลิดลงมา
คือเขาถือถ่ายทำอะไรเนาะมันเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ อือหือมันเลย นั่น คักอหลีเห็นบ่ ว่าละสันคิดแสนงสันพาโศกมาให้ได้เนี่ย สันพนังปอกลงได้ลูก
บ่ผิดหวังพี่น้องมื้อนี้
อืม คัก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 มานมานมานพี่น้องมานมาน
หัวอาหารน้องเม้ง
ใช่
ดิ
ได้มาแต่ใส่
มักสามมือเลย ฉันเอามาขัวสิประเด็ก
โอ้ยมันจะว่ามันหอมตืมค่ะ
แม่นหยังบาดนี้พี่น้องป้าแอมยกสะดุ้งป้าแอมได้นี่ <laughs> ค้างเกเรอยู่เทิงพู้นพี่น้องสองโตมีแต่โตใหญ่ๆบาดนี้เอ้าเอ้า เดี๋ยวป้าแอมเอาปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต มายกของตัวเองเบิ่งจักบาทสองบาทจั่งสิไปหาหมู่ เบิ่งแหน่พี่น้องงามๆแท้ ปลาอิหยังมางามแท้อันนี้หึ พู้นน่ะ สีก็งามๆกระโตก็งามๆเฮ็ดอุยลุยอยู่ตารักแท้ น่ารักจริงๆเลย ตัวไม่เล็กนะคะพี่น้องเนี่ย เห็นไหมกำสิบ่ห่มพู้นเดะพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวป้าแอมจะสิไปเบิ่งของหมู่เนาะจ้ะ ป้าแอมยกอีกจักบาทก่อนพี่น้อง
อืม
ของป้าแอมนี่ยกอีกจักบาทก่อน จั่งสิไปหาหมู่
อืม
นี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิเซายกของเจ้าของแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปยกของหมู่ไปถ่ายของหมู่พู้นดอก เดี๋ยวป้าแอมเอาปลาก่อนพี่น้องพู้นนะ งามงามแท้ ป๊าดโถ หมานอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พู้นนะ ไซส์สวยมากเลยปลาอันนี้มื้อนี้ได้ปลาอันนี้เนาะมื้อนี้เนาะ มันเป็นปลาอะไรเนี่ย สวยจังเลย ปลาช่างมางามแท้ ถ่ายเองก็ยกเองก็บ่ค่อยสะดวกแบบนี้ก็ขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวสิเซา เซายกแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายของหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ นี่ที่มันบ่สะดวกปานใดเนาะ ว่ามันเอาขาตั้งกล้องใส่กระเป๋ามาผัดบ่บ้านมาฮอดผัดบ่มี โอ้ เป็นคนขี้ลืมป้าแอมนี่ ไม่ดีเลย เป็นคนขี้ลืมมากเลย เดี๋ยวไปจะไปถ่ายของเพื่อนให้ดูจ้าพี่น้อง
นั่นดิห้อยละตัวหนึ่ง
ตัว
<laughs> ห้อยอยู่ข้างบนหนึ่งตัว
ตัวนะครับ อย่าออกอย่าออก
อืม
ปล่อยตัวแค่นี้
น่ะตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวเว้ย
สองตัว ตัวใหญ่
อ่า มานำอาหารเหม็นกัน
ๆ
มาเพี้ยนมาสิว่าแล้วเนี่ย
เคยถือบาทแล้วโคบโคบมา อู้น่ะดาตัวใหญ่ได้
ระบาดตัวก็มีแห้งคืนนี้ เฮ้ยเขาถือด้วยเฮ้ย
โอ้โทษโทษโทษปะถือปะถือ
มันถือเฮ้ยมันถือ แต่แมงวันก็ยังสอบเด้ออาหารนั่น
เนาะแมงวันบึงหึงหึงเฮ้ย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 เงียงมาทางนี้แน่ เออ เออได้สองตัว คักลีงามเฮ้ย
มันคือแกะออกไปทั้งสองเฮ้ย
อืม
เลิกไปรีบเฮ้ย
มันลงเลือกป่านะ จังว่าสันลงไปทั้งลุมนะมันถือกนะสันลงนะมันถือกอยู่ได้นะในตัวหนึ่ง มันถือกให้เธออยู่ตัวหนึ่ง
กะมันอันนั้น
มันยังลุย
เอาบ่
เออถืออีกแล้วได้อู้ อู้ดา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  โอ้สี่ห้าตัวนะจ๊ะ
มาลูกจ้ามา
อืมคัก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 
เบิ่งคือตัวน้อยแต่บ่ได้ตัวน้อยปานใดเด้อพี่น้องเด้อตัวปลานะมันก็ซ้ำสองนิ้วกว่าอยู่ได้อพี่น้อง
รุดแล้วรุดแล้วรุดอีกอยู่
ว่าเอาอันมาตักเฮ้ย
ถ้าเอามาตักมันก็ไม่มีมันก็ไม่ถือ
เกี่ยวกันไหมนี่ ไม่ได้เกี่ยวเลยนะ นั่นถืออีกแล้วเฮ้ย นั่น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 สามตัว นั่น
มาจ้ามาจ้า
ตัวใหญ่นะจ๊ะตัวใหญ่นะจ๊ะ
นั่นนั่นของเขาก็ถือนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถูกไหมถูกไหม นั่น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  โอ้ถือคือกัน ฉันบอกแล้วมันอยู่ลึกโอ้ปลาหางแดงสี่ตัวพุ่นเด้อเอามันได้เด้อ เด้ทั้งเทิงตัวหนึ่ง
เต็มยุ่งเบิดนะ
ยับยางอยู่หั่น
เอามาเห็นอย่างกกระตองในมือ
<laughs>
มีประโยชน์อย่างก็ มาลูกมา กุ๊ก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  มาเด้อ
โอ้โห
เอา
น่ารักคักใช่วะ
เอามันหวงก็หวง
อือหืออือหือ
มันไม่ให้โทรหาใครก็ได้ ลงมาลงมาลงมาลงกัน
คัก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 
นี่เอาเลยนะคะเอาเลยนะคะ
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่หยัง
ไหลมันโตไซส์ไม่เหมือนกันถ้าไซส์มันไม่ไหลมันก็ไม่ไหล
ปลานะมันตัวเล็กของเธอนะ
เอามาสิมาดู
โอ้ย
โอ้ยกำปาก
โอ้ยกำปลา นี่ไงนี่ไง
เฮ้ ยเอาใส่เข้าไปฮะ
เออ
กระปุกใหญ่เด้ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายเลย
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยเงียบแหย่งอยู่ทั้งข้างสองอัน
เอาเอาไป
มันไม่ปิดไม่รู้จะถ่ายอะไรเอามาจะปิดให้
เอาไปปิด เอาไปปิด
โอ้ยจะหล่นแล้ว เธอเงียงมานะ เธอเงียงมานะ โอ้ สามตัวสามตัว
สามตัวนะครับ
เอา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 
สามตัวนะครับ
สามตัวสี่ตัวที่สี่อยู่ข้างบน
โอ้ยตัวนี้จะออกแล้วอีเม
พูนพูน ว้าอย่าเพิ่ง
ซุกเนาะ ถือกี่บาซุกนี่
นั่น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 
อ่ามีหนึ่งตัว
นั่น
แล้วอันเขาเครื่องจะขี่มาซื่อ
เอาเอาเอาโอ้โหโอ้โห โอ้รู้เลยว่าเยอะโอ้โห เป็นสิบเป็นเศร้า โอ้
เสียใจ
ยอะไรเนี่ย
เสียใจเลย
อะไรเนี่ย
เสียใจเลยไม่มีอันตักนะจ๊ะ
อือหืออือหือ ฮะ
โอ้ยเสียใจเลยไม่มีอันตัก
เดี๋ยวจะไปเอาอันตักสีแดงมาให้ ฉันเอามาอยู่ อืม อืม มันโพดแล้วมันโพดแล้วนี่
โอ้ มาเลยครับมาเลย
แบบนี้ แบบนี้มันคักหน่อยสิ
แบบนี้ก็มีแหงน้อย
ยกยกยก
ก็บ่อยากยกดูได้เลยมันบ่มา
นั่นเป็นอย่างสีบมา
หนึ่งตัว
นั่นสามแล้วยุลุมนี่
สามตัวเอาตักก่อนค่ะเขาเอาไม้ตักเลย
โอ้ยเขาอุตส่าห์เอามาให้ตักสีแดงแห้งแรงฤทธิ์
กูสูกูตักบ่เป็นแบบนี้นะ <laughs> กู
<laughs> จะได้กำใส่คือในครู
ที่ได้กำเก่าคือเก่าแหละตักบ่เป็น เขาหัวมันโผล่อยู่ รู้หรือยังแบบนี้มีไหมมีไหม
ทำไมเงียบอุ้ยมีอยู่มีอยู่หลายตัว
โอ้ยมีอยู่
สาม
สามตัว
สามสามสาม
มันมากินอาหารกันนี่นะ
อ่า
เอ๊ะได้บ่หนึ่งมีแต่แต่ลุนปอนหัวออกเนาะเก็บอย่างยาก
ไม่มันพอดีกระเทินแต่ว่ามันตัวใหญ่อยู่ไหนมันไม่ได้ตัวน้อยเลย โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อไปแอบตื่นเต้นแล้วไปแอบสิกรีดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมักป่าเนาะ
ได้แล้วเบิดเลยนี่
นะ อะไรนั่น เอาไปแล้วหนึ่งตัว
ไปแล้วเหรอ ตัก
เออ เอา เอามา
เมื่อคนตักเป็ดเลยซูเออ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันออกมันยังจะมันเดียว
โอ้ยปิดปิดปิด ปิดหยังปิดป่านี่บอ
ปิดป่าได้มันปิดคลิป
มา มาเบิง
เอาเอา มาบ่ท่านพี่น้องเอ้ยออกกระดุงเบิดโอ้พวกใหญ่อยู่ยานะ สะดุ้งกัน
แลนมาสัน
โอ้ย
เอา
เห็นว่าก็ดี
เมื่อยดิ เมื่อยแลนโอ้ยยับยางอยู่พี่น้องเอ้ย
จับเอาหรอก
ไปแอมก็แลนจนเมื่อยจนมึนไปเลย จักหน่อยไปแอมก็จะพาแค้วไปคาบบักขี้หิน
เพราะว่าทางนั้นถือก็แลนไปทางนั้น
อืม
ก็ทางนี้ถือก็แลนมาทางนี้
ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปเฮ็ดให้ไหมสัน
ห่างแห้ง
เอามาพี่เงียงมาเงียงมา
เอาเอาเอาตักเอา
โอ้มาให้ตักให้ตัก โอ้ยบออะตักโหลดมันสิโทรศัพท์สั่น เดี๋ยว เอฟ ซี สิเวียนหัว
อ้าวมาติดเงียงบาดนี่ อ่ะถือ
เอฟ ซี สิเวียนหัวได้เงียง
อ้าว
ฮักโหลด
โอ้ปดปด
โอ้ย
ตาสิอ้อเคยนะ
เอา เอาใส่ซะก่อน
บ่เอาตัวนั้นมันค่าให้มันค่า เอาน้ำมือใหม่
สลิดมา อืม เอาหัวรุด
อาหารสั้นกาจนประกอบก็ประกอบมันนอนจนมันหายเหม็น
โอ้ยมันนั่นแล้วมันจะขาด
ยกมันนี่จังสี่แล้ว
เบิ่งนะด้าบัดนี้ แลนก่อน
สองตัว
ไปสอง
เนาะแลนได้ไหมเนาะ
ต้องแหลนใช่ไหม พักก่อนนะพี่น้อง โอ้ยสื่อได้แลนไปซ่อมไปแซมให้เขาไปเฮ็ดอันนี้ได้ มันอยากนอนบ่โอ้โอ้โอ้หมานไหมดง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 
หนึ่งตัว
ว้าวโอ้โหตัวบักใหญ่เลย
มึงยายตัวใหญ่กว่านี้ปลาเพียนไฟนะ
โดดออกนะบ่
เออตัวหางแดง
อือหือคัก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  คักบ่พี่น้องคักบ่
นี่ตัวใหญ่มาก
คักบ่ป้าแอมคักได้ป้าแอม บ่ได้ตึกกันยังคัก แลนบริการเขาอยู่นี่
เพื่อเพิ่น เพื่อเพิ่นแล้วสี่โมงแล้วมามื้ออื่นเนาะ อืมก่อนเพิ่นก็บ่ได้แล้วมื้ออื่น
บรรยากาศยามแรงพี่น้อง
เพิ่นขึ้นไปเก็บแก้วกาแฟเพิ่นปิดห้องประชุมเพิ่น
เดี๋ยวแปมกับซิแลนไปทายผู้นั้นผู้นี้
เอาวิ่งไปวิ่งไป
อืม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
งามมากยังวะ สวยงามมากตกก็ตกที่ตกแล้วก็ไปห้วย
ยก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 
เอ้า ดงดงดง
นั่นตอดแล้วหนึ่ง
โคบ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  โอ้มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
อ่า
อืม
เมื่อแสนดิ บัดพระเจ้ามาใส่หม้อขี้ขานยับลงมา
อืมโอ้โห อุ้ย
พี่น้อง
มีแต่ปลาอันนี้ใหญ่
เอาละจ้า
คัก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  อืม
เบิ่งคน
อืม
มงคลคน
สลันดามันลงอยู่ดอกอืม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  สามตัว
เอา เออเดี๋ยวนี้สงสัยจะเหมือนในมือตะวิน
อืมได้โลหนึ่งพุ่นเด้อ น่ะ ปาดโธ โตนใดคนโตน
วันนี้ฉันว่าฉันจะไม่ได้ต้อนแหง่งเลยวันนี้นะ
<laughs> เนาะมาส่งคือเนาะทีแหลกเนาะ
ฉันมาได้ตรงนั้นแหละบักสองบาท
เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะคะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว
ไม่ถึงเนาะวันนี้เนาะว่าจะไม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าแอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ มันค่ำแล้ว คือสิบถือละคือสิเมื่อละ
เรือหาปลาเขาเมื่อว่าแล้ว
เรือเลี่ยเขาก็เมื่อเบิดเลย บ่มีหยังบ่มีไผแล้ว
มันไม่ถูกแล้วแหละ ค่ำแล้วมันไม่ถูก
นี่ว้าย
เอา
ว้าวไป
ถืออยู่เนาะมาถือจ้าถือจ้า
ว้ายมันงดมันงด อืม
มาจ้า
มันพักมันพัก
เอาขี้มันป่านี่นะ
เอาซะก่อนมันยังก็ได้จังเก็บเอา
เอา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเสี่ยงมาก
เสียงว่า
อุ้ยยังน้อยเดียว
มันขาดหูเข้าไปซังนี่
เอาอันนั้นตองอยู่ทั้งลุมอยู่ทั้งเทิงอันนี้
นี่นะ
โอ้ทั้งเทิงอยู่เนาะ
สองตัว
ตัวใหญ่
สองตัวนะครับสองตัว
บาทสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเมื่อและบาทนี้
ปลาสามเหลี่ยม
ค่ำมืดแล้วกลับบ้านกันเถอะจ้า ดูของน้าเนยสิ
น้องน้ำเนยไม่ได้เลย
อุ้ย ได้อยู่ นู่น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  ปาดโถ
ของน้าเนยเซ็งเลย
ป้าแอมก็มาหอดเฮินหอดซ่านแหละเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนี้มาหอดเฮินหอดซ่านแล้ว ปลาป้าแอมนะจ้า อันนี้ มีแต่ปลาอันนี้พี่น้องเอ้ยในมื้อนี้ ปลาอิหยังเป็นเหลี่ยมๆจั่งซี้นี่พี่น้อง ป้าแอมก็สิขอดเกล็ดใส่ขี้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ บัดถ้าเราอยากเฮ็ดหยังกินเราก็ออกมาเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ป้าแอมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม มาลุ้นมาเป็นกำลังใจกับป้าแอมเนาะจ้ะเนาะ ปลาน้ำโขงมันก็สิมันๆพี่น้อง เวลาปิ้งก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งกินกับตำบักถั่ว ขอบคุณที่รับชมป้าแอมนะคะ ขอบคุณค่ะ